แม่ป่วยไม่สามารถถือศีลอดใช้ได้ ต้องทำอย่างไรครับเชค
ถ้าเป็นเป็นคนป่วยเรื้อรังหรือเป็นคนชรา
อืม
ที่ไม่มีความสามารถถือศีลอดเลยแล้วเนี่ยก็ให้ออกฟิดยะห์ออกฟิดยะห์นี่ก็คือออกอาหารให้แก่มิสกีนหนึ่งคนต่อหนึ่งวัน ไม่ต้องออกซ้ำนะครับต้องมิสกีนหลายคนต่อแต่ละวันที่ไม่ได้ถือศีลอดก็ถือว่าใช้ได้สำหรับคนชราหรือคนป่วยที่เรื้อรังแต่ถ้าคนป่วยชั่วคราวคือมีคาดหวังว่าจะหายป่วยเนี่ยนะ
อืม
ก็อันนี้ก็อันนี้ก็จะต้องถือใช้ที่หลังถ้าหายป่วยแล้วเนี่ยก็ให้ถือใช้ครับผม
ครับผมจำนวนของฟิดยะห์เนี่ยครับเชค
ฟิดยะห์นี่เราบอกแล้วว่าหนึ่งมุดหนึ่งมุดเนี่ยก็ประมาณ กำกำมือสองมือนี่นะ
อืม
แล้วก็ตักอาหารชนิดหนึ่งเช่นข้าวอันนี้เนี่ยก็คือเอ่อก็คือฟิดยะห์ที่เราจะให้แก่อาหารเป็นอาหารแก่มุสลิมหนึ่งคนแม้ว่าจะเป็นอาหารดิบหรืออาหารปรุงก็ได้แต่ทีนี้เวลามาได้ขัดแย้งกันว่าควรที่จะให้หนึ่งมุดหรือสองมุด
อืม
มื้อเดียวหรือสองมื้อ
ครับ
นะครับทัศนะอุลามะท่านบอกว่าให้สองมื้อคือจะได้อิ่มทั้งวันเลย
อืม
อันนี้ก็น่าจะเห็นใจเรื่องนี้เพราะเพราะถ้าเราออกอันหนึ่งมุดเนี่ยก็เท่ากับประมาณสองขีด เนี่ย
อืมอืมอืม
แต่เราก็เลยเลยเลยให้มันให้มันครบถ้วนไปเลยเนี่ยครึ่งกิโลก็ไม่น่าจะเยอะนะครับ ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลหรือว่ากิโลครึ่ง
กิโลครึ่งกิโลครึ่งนะครับกิโลครึ่งเนี่ยจะได้ครบถ้วนไปเลยเพราะ
กิโลครึ่งนะครับครับ อืม อืม
ของซ้อเนี่ยฟิตรอซะกาตฟิตรอเนี่ยเราออกสามกิโลเราก็ให้ออกกิโลครึ่งเนี่ยก็จะได้ครบถ้วนไปเลย
ครับ
เป็นจำนวนที่พอที่จะอยู่ได้ทั้งวันนะคนที่มีกิโลครึ่งนี่นะก็อิ่มเลยทั้งวันเลย
อืม ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรื่องดีกว่าแต่ไม่ใช่วาญิบนะครับถ้าเราจะออกเนี่ยก็ก็ออกได้ประมาณครึ่งกิโลห้าขีดหรือหกขีดนะครับที่อุลามะได้บอกไว้เนี่ย
อืม
ประมาณหกขีดนี่ก็เพียงพอจะเป็นอาหารดิบหรืออาหารปรุงท่านอานัสบินมาลิกก็เคย เป็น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 คนชราเพราะอายุมากถึงเก้าสิบปีเนี่ยที่เสียชีวิตนะครับ
ครับ อืม
ตอนที่อายุชราแล้วเนี่ยท่านก็จะไม่ถือศีลอดเพราะไม่ไหว
อืม
แล้วจะเชิญมิสกีนเนี่ยมาเลี้ยงที่บ้านสามสิบคนแล้วก็เลี้ยงทีเดียวเลย
อ๋ออย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
อย่างนี้ก็ใช้ใช้ได้ครับ
ครับผม